สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมตอนนี้พวกเราทีมงานช้างซังเชิญยิ้มเนาะ มาอยู่ที่วัดอ่างแก้วนะครับ เอ่อ เอฟ ซี ที่ รอชม นะครับที่ทักเข้ามาเนาะคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube นี่แหละบอกว่าถ้ามางานพี่อาฉีเสียงหล่อให้ถ่ายบรรยากาศหน่อย
ครับ
เอ่อก็พวกเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มศิลปินตลกด้วยกันนี่แหละ
วันนี้สมาคมเป็นเจ้าภาพด้วย
นะครับ ใช่แต่วันนี้เราก็เลยจะมาดู มากราบเคารพศพนั่นแหละเนี่ยก็ทีมงาน ช้างซังทั้งหมดนะครับ
นี่ดูบรรยากาศนี่มีป้ายป้ายแล้วไปนะ
เดี๋ยวดู กำหนดสวดอภิธรรมเนาะก็คือพี่อาฉีเสียงหล่อนะก็คือชื่อ นายสมพงษ์บุญกุ้มนะครับ นี่นะครับก็ตามนี้เลยเนาะวันและเวลา นะครับสิบเก้าเมษายนสมาคม ศิลปินตลกประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพนะก็คือ วันที่เรามานะครับแต่คลิปเราอาจจะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็น ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ก็ยังถือว่าไม่เยอะห้าสิบแปดก็ เป็นเตี้ยนะ
เรียกว่าเก้าเก้าไม่พ้น
อ่ะ ฮะ
เก้าไม่พ้นห้าสิบแปด
อืม
เก้าไม่พ้นนะไม่ถึงเก้า
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ อาจารย์ใหม่เป็นตากล้องให้หน่อย เป็นเป็นมือกล้องตากล้องให้ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับปะ ที่ บรรยากาศในงาน เอ่อ สวดอภิธรรมเนาะ หลวงพ่อ ที่วัดอ่างแก้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนคนไหนชื่อน้องเฮฮา
นี่นะครับที่ นะ ดูหน้ากล้องต่อไม่ต้องดูนะเพราะปิดไว้ไม่เป็นไรนี่นะก็จะมี เขียนไม่ติด เป็นที่ระลึกนะ อืม นะครับ
อุ้ยเคยเห็นในคลิปหรือเปล่าที่ไอ้ตัวที่คอยช่วยวิ่งก็ถือของทุกอย่างแต่ไม่ได้ยกอะไรเลย วิ่งเห็นไหม
เดี๋ยว เห็นบ้างอาจารย์ใหม่มอง เป็นที่ระลึกนะอาจารย์ใหม่นะ ก็เป็นรูปภาพนะครับของพี่อาฉีที่ ผลงานต่างๆเนาะ เป็นตลกที่มีชื่อเสียงแล้วก็ เอ่อเป็นตลกดังนั่นแหละนะครับหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วเนาะทั่วประเทศ เดี๋ยวเราจะเข้าไป รบศพด้วยเนี่ยภาพเยอะนะ คือขนาด เราขนาดจะไม่ดังก็ยังภาพยังเยอะของเขาเป็นคนดังด้วย ที่ จ้ะเข้าไปกราบศพก่อน ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งอะไรก็ได้
ใส่ขาต้องมา
อืม
ไปไปทำแผนกัน เขาอยู่ด้วย
เอากลับมาก่อนนะ
สบาย สี สวรรค์ฟ้า รอบหน้าเจอกัน มาแล้วนะพี่
คำพูดเยอะเลยนะ
พูดให้ฟังไงว่าผมอยู่ เรลิ่ง
คำพูดเยอะเลยนะ
มาสายอ่ะ
เหลือใครไม่ต้องหมดมาสาย
เจ้าไปดู พูดดีๆมา
ถ่ายรูปด้วย ถ่ายให้เลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่เนาะเพราะว่า แป๊บนึง มีพวงหรีดจาก ศิลปิน หลายๆท่านเนาะคุณเตี้ยนะ พวงหรีด หลายๆท่านเนาะ นี่นะครับ มี วันอยู่บำรุงมีสมาคมตลกมีพี่เท่งเถิดเทิง สีไพสลีวงศ์หลายท่านเลยครับเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาต ถ่ายรูป
เป็นคุณยายอ่ะ
ให้พวกเราถ่ายรูปกันก่อนนะ
ขอถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะเอาเอาตัวเองก่อนก็ได้
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
เอากลุ่มตัวเองก่อนนะเขาถ่ายด้วย
ครับ
ได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้ไหมลูก ได้โอ้ฉันเป็นคุณยายเลยอ่ะ มาให้ให้แม่ครูอยู่ด้วยนะ
เชิญครับ
อ่ามา
ครับ
ให้แม่ครูนั่งใกล้พี่สุดหล่อนี่คนนี้แม่ครูจองคนนี้เอากลับบ้าน
อ่ะขยับมา
โอ้ย
ขยับมาหน่อยนึงเออ
เอาไปเป็นภาระดิ
เราจะเลี้ยงเธอได้
อ้าว อ่า
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็คงเป็นบุญสัมพันธ์กันแหละถ้าเราเสียไม่ตายหาก็ไม่ได้เจอกันไอ้นี่มันก็กล้าตายเนาะ
เออ จริงๆวันนี้จะมีสมาคมเนาะ ก็มี นะครับเนี่ยพวงหลีดมีพี่หน่อยเชิญยิ้มมี หัวหน้าบอล นะครับคุณตุ้มเม้งนะครับมี หลายคนด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นทีมงานก่อน พวกเราจะได้เดินทางไป เพชรบุรีต่อ ก็เดี๋ยวชาปนกิจวันที่ยี่สิบ
นี่แหละลูกสาวไปถ่ายละคร
อืม
แม่ครูทำละคร
มาคุณเตี้ย เดี๋ยวนู้นแหละบรรยากาศค่ำๆนู้นแหละทีมงานตลกเขา จะพากันมานะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ อยากชมบรรยากาศนะแต่ วันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้มาพร้อมกับสมาคมนะเพราะว่าเรามาก่อน คุณช้างสังเขียนหน่อย ชื่อช้างสังเชิญยิ้ม ก็อันนี้เป็นคุณต้นเขียนได้นะได้หมดเลยนะใครจะเขียนเขียนได้นะคุณตรงคุณเตี้ย อ่ะอันนี้ให้คุณช้างสังเขียนก่อน อ่า
ดนตรีของพี่เบิ้มละโวมาเนี่ย
ใช่
พี่จีเขาตั้งให้ชื่อโด ไอโดไอโด
ก็
ฝังส่วนซื่อ
แกก็จากไปกระทันหันนั่นแหละนะอย่างที่หลายๆคนแล้วก็ผมลงคลิปไปแล้วแหละ พักผ่อนนะพี่ช้างสั่งเชิญยิ้มอ่ะต่อไปคุณเตี้ย
ชื่อโดพี่
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่
ขยันพูด
อ่า
เขียนเลย
พี่พี่สีเขาตั้งให้ชื่อโด
เออ
เขียนไม่ถูกเลย
เตี้ยเอ่อเตี้ยชวนหา เนี่ยคนคนที่มาเขาก็จะได้เห็นพวกตลกที่ไม่เห็นมาอ๋อเตี้ยชวนหามาโดนี่คือใครเขาก็ไม่รู้หรอก เขียนหนังสือเป็นไหมเนี่ยอ่ะ
เป็นเนี่ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อ่ะต้นเขียนได้ต้นก็เขียน เอ่ออีกเมจิกอีกอันนึง เขียนตรงไหนก็ได้ นั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นน่ะต่อข้างๆพิเชษอ่ะเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ต้นสัง
อันนี้ที่เป็นเวทีไทยอะไรนี่ใช่ไหมคะที่จะเล่น
เดี๋ยว เขาจะมีดนตรีมีคอนเสิร์ตไว้อะไรนะ ในวันฌาปนกิจ
ใช่ใช่ ดาวย
นี่ไง
ก็ตีกลับจากระยองมานี่ใช่เพราะ
อ๋อเมื่อคืนเมื่อวานอยู่ระยองนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เห็นลงคลิปเอ้ยเห็นลงเฟซอยู่
ใช
ทีม่ทีมงานแล้วพี่เบิ้ม
อ่าตอนนี้เขาอยู่สมาคมของพี่นกบริพัตรอยู่
อ๋อ
ใช่
วัดไร่ขิง
ใช่ใช่
วัดไร่ขิงก็จะมีงานแม่ผ่อง
ใช่ครับ
โด
เตี้ย
อะไรโจเตี้ยอะไร
ใช้หลายชื่อ
ไม่เข้าใจ
อ่ามามาอาจารย์ไก่
นี่เชิญยิ้มสิ
นี่ขยันด้วยนะ <coughs> เขียนได้หมดอ่ะอย่างพวกเราก็เขียนได้
อะไร
คลิปนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศพวกเราทีมงานช้างฟังเชิญยิ้มนะ มาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะฮะ เอฟ ซี พี่อาชีเสียงหล่อด้วยแล้วก็ เอ่อ เอฟ ซี ของผมด้วยนะ วลีเด็ดของแกก็คือ
บัตรซบจริงเลย
นี่นะครับ ก็ใครไม่รู้จักก็
ใช่ที่ระยอง
ไม่ใช่แล้วน้องเนม สวัสดีครับเอ้ยมาทางนี้ดีกว่า
ครับ
แสงเออ
บ้านอยู่แถวนี้นะ
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มเมืองกรุงไกล อ๋อพี่ซ่าหมาวอเขาแต่งกร เขาเขาแต่งกรเก่งนะ พูด ชี้อย่างเดียว
เมื่อคืนดึกเลยใช่ไหมเออเราก็ยุ่ง
นี่ก็มีเครื่องเสียงของพี่เบิ้มเลยพี่เบิ้มระโบ
พี่คะเดี๋ยวต้องขับรถไปหน้าสาร
ไปทุกงานนะมาช่วยนั่นแหละ เอาบุญได้บุญมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะ คนเรามีชีวิตอยู่ก็ มาช่วยก็มีบุญน่ะ
ผมงานกับพี่สองสามครั้งเองว่าจะแวะไปที่ร้านเอาไปเลยแหละ
อ๋อ ก็อย่างเงี้ยทุกคนศิลปินตลกนะ มีอะไรก็ช่วยกันนะครับมี งานมีการมีไม่ว่าจะเป็นงาน ขาวดำเป็นงาน บุญงานอะไรเราก็ ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็ได้ นะครับ ได้มาแวะได้มา พบปะนะครับแต่วันนี้ก็ เดี๋ยวศิลปินพวก ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างนะแต่ก็คอยติดตามทางช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะว่าทางสมาคมนั่นแหละเขาเป็นเจ้าภาพ อ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันเผาหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามีโอกาสนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับผมโอเคสวัสดีทุกคนครับ